คนเกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีมังกรนะคะ ตอนนี้จะเป็นไพ่เรื่องของการงานก่อนนะคะ 10 ถ้วยค่ะ การงาน ยังถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี ในช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าภารกิจการงานที่มันยุ่งยากเนี่ยผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนมาเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ และก็มีเกณฑ์ที่บางคนอยากจะออกจากงานประจำไปทำงานกับครอบครัวหรือไปสานต่อกิจการครอบครัวมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยค่ะ ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรเขาจะมีอะไรใหม่ๆ หรืออยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นนะคะ และก็อยากจะนำเรื่องของ ที่พักอาศัยหรืออยากจะ ทำธุรกิจเสริมในด้านของที่พักหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับการตอบรับที่ดี หรือกำลังเรียนรู้ศึกษางานด้านนี้อยู่ ก็ขอให้ ทำไปอย่างสม่ำเสมอและมีโอกาสเติบโตนะคะ ได้เป็น กิจการหรือเป็นนายหน้าค้าที่ดินได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูเรื่องของคนที่ทำงานใน องค์กรบ้างนะคะ ตอนนี้ต้องระวังค่ะ บางครั้งโดดเด่นก็เป็นภัย มีถูกแทงข้างหลัง ก็หมายความว่าบริวารมักจะทำงานผิดพลาด หรือเอาเปรียบคุณ หรือสั่งงานอะไรแล้วก็มีความผิดอะไรก็ไม่บอกทำให้คุณต้องมาทำงานซ้ำซากหรือแก้ไขอะไรที่มันแบบแทนที่จะแล้วเสร็จก็ไม่เสร็จเนี่ยนะคะ แต่คุณก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือคอยเป็นกำลังใจค่ะ ณ ตอนนี้ก็อาจจะอิ่มตัวกับ งานที่ทำอยากจะไปทำงานกับครอบครัว อยากจะออกไปทำงานที่ตัวเองรัก มีความสุขกับงานที่ทำเนี่ย ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันนะคะ แต่ใครที่ทำธุรกิจอยู่ณตอนนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของเงินทุน หรือรายได้ไม่พอในการมาดำเนินธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ณ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมีคนสนับสนุนแล้วก็ทำให้ธุรกิจของคุณกลับมาพลิกฟื้น แต่เป็นการพลิกฟื้นที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งทำอะไรแบบบูมบามหรือเกินกำลังนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานอะไรที่มันเสียหายหรือมันไม่ได้อย่างที่คิดก็ยุติไปค่ะ เพราะว่าทุนจะได้ไม่จมนะคะ ภาพรวมของคนที่ทำธุรกิจยังพอไปได้ค่ะ แต่อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะมากในขณะนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไป แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่นะคะ การประชาสัมพันธ์ การหาเครือข่าย การฝึกอบรมพนักงานให้มากขึ้นนะคะ จะทำให้ธุรกิจของคุณกลับมาพลิกฟื้น เกิดความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นค่ะ มาดูเรื่องของ การเงินกันนะคะ การเงินของคนเกิดราศีมังกรค่ะ คุณก็มีเงินเก็บหรือมีรายได้เข้ามา มีเรื่องของเงินทุนสำรองนะคะณตอนนี้ซึ่งจริงๆชาวราศีมังกรนะในช่วงหลังมาจะค่อนข้างคิดเยอะเวลาจะลงทุนอะไรก็กลัวอันนู้นอันนี้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นผลดีกับคนเกิดราศีมังกรนะคะแต่อนาคตข้างหน้าค่ะจริงๆแล้วในช่วงนี้รายได้ของคุณเนี่ยบางคนอาจจะมีรายได้ไม่เปิดเผยหรือบางทีมีรายได้ประจำและมีอาชีพเสริมยังมีรายได้ออนไลน์อย่างเงี้ยทำงานที่เป็นเหมือนตัวแทนในหน้าอย่างเงี้ยเดินทางเจรจาติดต่อหรือใครที่จะเป็นตัวแทนด้านของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามามีโชคลาภไม่คาดฝันตัวเลขเดิมๆจะทำให้คุณเกิดโชคลาภเกิดเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายบางคนก็มีเกณฑ์นะคะในด้านของการเดินทางไกลหรือมีเกณฑ์ด้านของการซื้อยวดยานพาหนะปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยแต่การเงินของคุณยังถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี ถ้าหากมีปัญหาอะไรก็ยังมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะ มาดูเรื่องของความรักของคนมีคู่กันค่ะ ความรักของคนมีคู่จริงๆแล้วคุณมีครอบครัวที่อบอุ่นหรือตัวคุณเองนี่ ประคับประคองครอบครัวให้อบอุ่นแต่อาจจะอยู่ในลักษณะของครอบครัวใหญ่ความสัมพันธ์กับคนรักอาจจะขัดแย้งกัน อาจจะไม่ไว้ใจกันด้วยมีคนยุแยงนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องเดิมๆที่ บางครั้งเนี่ย ก็เอากลับมาพูดอย่างนี้บางทีอาจจะมีเรื่องของคนในครอบครัวเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คุณกับคนรักเนี่ยมักจะขัดแย้งกันฟังหูไว้หูหรือมีอะไรก็ต้องเปิดใจคุยกันนะคะความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของ การไม่มีเวลาให้กันตัวคุณเองอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงหรือบางทีก็คนรักของคุณก็อาจจะไม่มีเวลาให้คุณลักษณะของไพ่ที่เมื่อมารวมกันเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าหากมีอะไรต้องเปิดเผยความจริงใจมีอะไรก็บอกกันปรึกษาหารือกันแล้วก็เตือนกันอาจจะมีคน แบบทำอะไรผิดพลาดหรือเสี่ยงเกินไปก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะบางที ตัวของคนรัก อาจจะมีปัญหาเรื่องธุรกิจอย่างเงี้ยนะคะก็ จะมีการ support ซึ่งกันและกันค่ะ สำหรับความรักของ คนโสดนะคะ ความรักของคนโสด2เหรียญค่ะคนโสดจริงๆช่วงนี้จะมีคนเข้ามาแต่เหมือนคุณมี sense ค่ะว่าเจอคนไม่จริงจังไม่จริงใจแล้วตัวคุณเองก็ยังไม่อยากจะมีใครในช่วงนี้มีคนมาจีบหรืออยากจะให้แบบ เหมือนเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแบบมาบอกคุณว่าเอ้ยรักจริงหวังแต่งนะแต่จริงคุณมองออกว่าไม่ใช่ บางครั้งอาจจะมาในแง่ของอยาก เป็นผลประโยชน์นะคะ หรือต้องระวังค่ะเป็นลักษณะของคนแบบขยันทำมาหากินนะแต่ มาชอบคุณเพราะอยากจะชวนคุณเข้าร่วมหุ้นหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ การยืมสตางค์หรือให้คุณไปเป็นหุ้นส่วนอย่างเงี้ยแต่อาศัยว่า รักกันชอบกันนะอย่างเงี้ยคุณต้องระมัดระวังเรื่องนี้ดีๆนะคะเพราะสถานการณ์เนี่ยยังไม่ได้มีความชัดเจนเพราะจริงๆแล้วตัวคุณเองเนี่ย ก่อนที่จะโสดเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักการบอกเลิกลากันไปแต่เอาไปมาคนรักเก่าของคุณเนี่ยก็กลับมาคืนดีอีกเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้ ตัวคุณเองกลายเป็นสับสนคนรักเก่าก็ มาง้อขอคืนดีแต่คนที่คุณไปเจอนี่ก็ดูแล้วมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ก็ถามตัวเองให้ดีๆว่า คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยใครที่สร้างความวุ่นวายก็ตัดออกไปใครไม่จริงใจก็ตัดออกไปก็ทำให้คุณวนลูปว่า ก็ไม่เจอคนใหม่สักทีหรือตัวเองก็ไม่ก้าวออกจาก อารมณ์แบบนี้สักทีนะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายกันค่ะ สุขภาพร่างกายของคนเกิดราศีมังกร บางทีมีเรื่องคิดเยอะ บางเรื่องยังมาไม่ถึงก็คิด แต่อาจจะเป็นคิดเรื่องของภารกิจหน้าที่การงาน หรือกลัวว่าตัวเองจะไม่มีความสำคัญกับสิ่งที่ทำนะเขาก็เลยบอกว่าชาวราศีมังกรไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะเอาที่ว่าปัจจุบันนี้ทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดอะไรที่ไร้สาระก็ไม่ต้องเอามาคิดมองโลกในแง่บวกมากขึ้นนะคะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เลยเตือนว่า อดีตที่ผ่านมาบางทีก็ทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็ทำให้คุณ ไม่ลืมบางทีก็วนๆคิดเรื่องเก่าคุณก็ต้องปลดปล่อยไปไม่ต้องเอามาพูดไม่ต้องเอามาคิดแล้วก็ไม่ต้องคิดถึงอะไรเลยคิดถึงอนาคตข้างหน้าเลยดีกว่าค่ะมันจะทำให้คุณไม่เครียดสุขภาพจิตแจ่มใสมากขึ้นระวังเรื่องของโรคเก่าเรื้อรังอย่างถ้าใคร มีปัญหากับสภาพอากาศแปรปรวนกลับมาเป็นภูมิแพ้หรือปวดหลัง หรือปวดขาปวดหัวเข่าอย่างเงี้ยก็ต้องรีบรักษานะคะวันนี้ก็ขอจบการทำนายดวงของคนเกิดราศีมังกรไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะถ้าท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ไปที่มาลินีพยากรณ์ค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ